สำหรับโอลี่วัตกินนะครับ กลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของแอสตันวิลล่าไปแล้วนะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีก หลังจากเดินมาได้อีกก้าวในการคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีก ด้วยการเอาชนะบอร์นมัธ 1-0 ซึ่งความทะเยอทะยานที่ต้องการไปเล่นระดับยุโรปของบอร์นมัธก็เริ่มที่จะหมดแรง สรุปรูปเกมโดยรวมนะครับสำหรับบอร์นมัธครองบอลได้มากกว่าในช่วงเปิดเกม แต่ทีมเยือนวิลล่านะครับกลับมาตั้งหลักได้ในช่วงท้ายครึ่งแรก มีจังหวะที่จะได้ประตูมากๆจากมาโกอาเซนซิโอที่ยิงไปชนเสา ผู้รักษาประตูอย่างเกปาอาริซาบาลาก้านะครับมีจังหวะ double save จากลูกโหม่งของบูบาก้ากามาล่าและการยิงจังหวะซ้ำสองของแมตตี้แคส จนในนาทีที่ 6 ของช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกแอสตันวิลล่านะครับก็ได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะการเสียบอลของอองตวนเซเมนโยโดยมอร์แกนโรเจอร์นะครับเปิดบอลโค้งมาให้โอลี่วัตกินสกิดบอลเข้าประตู แต่ประตูดังกล่าวนะครับก็ต้องเช็ค VAR เพื่อตรวจว่าล้ำหน้าหรือไม่แต่สุดท้ายนะครับไม่ล้ำหน้าในจังหวะนี้ เริ่มมาในครึ่งหลังเพียง 30 วินาทีบูบาก้ากามาล่านะครับลากยิงด้วยเท้าซ้ายออกไปทางกว้าง แต่วิลล่านะครับต้องตกอยู่ในอันตรายและเสียเปรียบ เมื่อจาคอบแรมซี่นะครับซึ่งโดนใบเหลืองจากการแสดงความไม่พอใจ ได้ไปเตะดึงจังหวะเดวิดบรูคในช่วงเวลา 10 นาทีก่อนจบเกม และถูกไล่ออกจากสนามจากใบเหลืองที่ 2 จากนั้นนะครับบอร์นมัธก็พยายามหาประตูตีเสมอ มีทั้งจังหวะของอองตวนเซเมนโยยิงออกไปนอกกรอบเขตโทษ รวมถึงจังหวะของอีวานิวสันมงบอลจากในเขตโทษแต่เอมี่มาร์ติเนสนะครับก็เซฟได้จากระยะเผาขน ซึ่งบอร์นมัธมีโอกาสอีกครั้งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากจังหวะเปิดบอลเข้ามาในเขตโทษโดยเซเมนโยนะครับเตะบอลจากลูกกระดอนพื้นแต่เอมี่นะครับก็ปัดออกไปได้แต่ก็เกือบเข้าประตูแต่มีแมตตี้แคสนะครับมงบอลออกจากเส้นประตูได้ถือเป็นการเซฟคะแนนให้กับแอสตันวิลล่า เจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับลงเล่นเกมนี้หลังจากไปชนะอาร์เซนอลมาได้เมื่อสัปดาห์ก่อนแต่ความกดดันก็ยังอยู่เพราะทีมที่ลุ้นตั๋วยุโรปนะครับอย่างเบรนท์ฟอร์ดและไบรตันซึ่งชนะนะครับและเก็บแต้มไปได้ในก่อนหน้านี้ หลังจากที่บอร์นมัธนะครับแพ้คาบ้านและหล่นมาอยู่ในอันดับที่ 10 ของตาราง และเกมต่อไปนะครับก็ต้องไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งแน่นอนว่ายากมากๆที่จะแบ่งแต้มมาได้ ทำให้ทีมของอันโดนี อิลาโอล่านะครับแทบไม่มีช่องว่างให้ผิดพลาดเลย ความหวังของบอร์นมัธนะครับที่จะออกสตาร์ทเร็วก็ต้องผิดหวัง เมื่ออเล็กซ์ สกอตได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะจากการถูกศอกของไทโรนมิงในจุดที่สกอตนะครับยังคงทำผลงานได้ดี แต่การหยุดเกมนานทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษอีก 6 นาที ซึ่งเป็นเวลาที่วิลล่านะครับทำประตูได้ แต่สิ่งที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดของบอร์นมัธนะครับในสัปดาห์นี้ ดังโกอุตล่าได้รับอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านในทำให้เซเมนโยนะครับต้องลงเล่นเป็นตัวจริงแทนตำแหน่งเขา และเสียการครองบอลระหว่างกำลังสร้างเกมลุกไปทำประตู ที่หลังจากโดนลุมแย่งจากนักเตะวิลล่าถึง 4 คน โดยสิ่งที่ผู้จัดการทีมบอร์นมัธนะครับอย่างอีลาโอล่าพูดในช่วงครึ่งหลัง ว่าไม่สามารถสร้างโอกาสตามที่ต้องการได้ เนื่องจากบอร์นมัธนะครับไม่ได้พยายามสร้างโอกาสเลยในระหว่างนาทีที่ 27 ถึงนาทีที่ 69 การแข่งขันเพื่ออันดับที่ 8 รวมถึงผลงานในการคว้าตั๋วไปเล่นยุโรป เริ่มหลุดลอยไปจากมือของบอร์นมัธเพราะเดาไม่ได้เลยว่าจะชนะหรือไม่ในการเจอกับแมนซิตี้และเลสเตอร์ซิตี้ ณ ตอนนี้นะครับบอร์นมัธแพ้ไป 5 เกมจาก 7 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกในวิทาลิตี้สเตเดียม สำหรับโอลี่วัตกินนะครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับแอสตันวิลล่าเพียง 4 เกมนะครับจาก 10 เกมหลังสุดในทุกรายการก่อนจะเดินทางไปเยือนบอร์นมัธ แต่เมื่อถูกอูไนเอเมรี่เลือกตัว เขาก็มักจะตอบแทนความศรัทธาของกุนซือชาวสเปน แม้ว่าการจบสกอร์ของวัตกินนะครับจะยอดเยี่ยม แต่โอกาสนี้เกิดขึ้นได้ต้องขอบคุณวิสัยทัศน์และการส่งบอลอันเฉียบคมของมอร์แกนโรเจอร์ที่ส่งลูกคอสให้หลุดจากระยะเอื้อมตัวของเกปา แม้จะเสียกองกลางตัวเก่งอย่างยูริติลมันไปนะครับจากอาการบาดเจ็บ วิลล่านะครับยังต้องอาศัยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมจากกามาล่าและอามาดูโอนาน่าทั้งคู่นะครับประสบความสำเร็จในการพลิกสถานการณ์ช่วงครึ่งหลังให้กลายเป็นเกมที่สูสีโดยขัดขวางโมเมนตัมของบอร์นมัธได้ แต่แอสตันวิลล่านะครับอาจต้องการความช่วยเหลือจากทีมอื่นเพื่อให้ได้ลุ้นไปเล่นเกมยุโรป เนื่องจากผลต่างประตูของวิลล่านั้นนะครับน้อยกว่านิวคาสเซิลและเชลซีอยู่พอสมควร สำหรับแอสตันวิลล่านะครับชนะมาแล้ว 7 เกมจาก 8 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกโดยถ้านับตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมนะครับวิลล่าเป็นทีมที่เก็บแต้มได้มากที่สุดทั้งหมด 21 แต้ม และมีการแจกใบเหลือง 21 ใบใน 2 เกมกับการเจอกันระหว่างบอร์นมัธกับแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้ถือเป็นใบเหลืองมากที่สุดนะครับในเกมไปกลับในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก